สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีวอร์สดบ้าน สิบสาม แก้วจะหยิบสูตรที่แคนฟิลิปปินส์มาตีแคนแก้วได้สามดาวสูตรที่ใช้นะครับเป็นการใช้ซูเปอร์ยักษ์และก็แม่มดแก้วจะหยิบมาใช้กันมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นคลิปเดียวกับเมื่อวานครับที่แคนแก้วกล้า Family โคจรแคนญี่ปุ่นเนาะเราตีไปสามสิบเก้าไม้นะครับได้มาหกสิบเอ็ดดาวส่วนแคนญี่ปุ่นนะครับตีไปสามสิบหกไม้ได้มาหกสิบหกดาวเนาะก็นำเราอยู่ห้าดาวเนาะเราต้องทำการเก็บดาวช่วยเพื่อนในแคนโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นซูเปอร์ยักษ์สิบสองตัวครับแล้วก็แม่มดสิบห้าตัวน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นสายฟ้าแปดขวดพิษหนึ่งขวดแผ่นดินไหวสองขวดครับแล้วก็ในแคนแก้วจะขอแผ่นดินไหวอีกสองขวดรวมเป็นสี่ขวดนะครับสามารถที่จะเปิดกำแพงได้นั่นเองแท้แค่ที่ใช้นะครับใช้เป็นเยติสองตัวขวานหนึ่งตัวบาบาหนึ่งตัวครับแล้วก็มีเป็นเครื่องยิงเดอะล็อกนั่นเองเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมครับทำการโจมตีกัน ก็จะสอดแนมก่อนเลยนะครับโดยบ้านที่เราเจอนะครับเป็นบ้านเลเวลสิบสามที่ <laughs> ก็ตึงใช้ได้เลยนะครับถามว่าแก้วจะเข้ายังไงการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าจากด้านในนะครับก็จะทำการใช้แผ่นไหวลงไปก่อนตรงนี้เลย ระหว่างป้อม เครื่องกวาดอากาศครับสองป้อมนะครับสองป้อมนี้นะครับก็จะปล่อยแผ่นไหวลงไปมันจะโดนเครื่องยิงหินสองป้อมเลยนะครับแล้วก็จะเปิดกำแพงได้ด้วยแก้วก็จะทำการโจมตีนะครับเข้าไปเพื่อที่จะให้โดนบ้านด้วยนะครับบ้านจะได้รับความเสียหายนั่นเองแล้วก็เครื่องยิงเดือดล็อกเข้าไปนะครับมันก็จะทำการโจมตีบ้านพังลงไปนะครับแล้วก็แก้วจะปล่อยสายฟ้าลงไปตรงนี้นะครับสามขวดสี่ขวดนะครับก็สามารถที่จะโจมตีเครื่องยิงหินได้นั่นเองนี่คือแผนที่แก้ววางไว้นะครับแล้วก็ทำการใช้ ซุปเปอร์ยักษ์ลงไปด้านบนสองตัวนะครับปล่อยแม่มดลงไปสามตัวด้านขวานะครับซุปเปอร์ยักษ์สองตัวแม่มดสามตัวนะครับแล้วก็เข้าตรงกลางเลย ก็หวังว่าไม้นี้เราสามารถที่จะทำการเก็บสามดาวได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับการใช้ซูเปอร์ยักษ์แล้วก็แม่มดเนาะเรามาโจมตีกันเลย ยังไงก็กดไลค์ให้แก้วด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แก้วได้เลยนะครับโอเคนะครับเราจะเข้าแล้วนะครับก็จะทำการใช้แผ่นไหวที่มีลงไปนะครับตรงนี้เลย ซูมเข้าไปก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับทำการใช้สายฟ้าลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับเราพังตรงกลางได้ก็จะใช้ซุปเปอร์ยักษ์นะครับลงไปด้านบนสองตัว แล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปสามตัวเนาะในขวานะครับปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไปสองตัวนะครับแล้วก็ปล่อย แม่มดลงไปสามตัวเลย ก็จะซัดด้านข้างได้นะครับแล้วก็เราจะเข้าด้านในเลยนะครับทำการปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ไปหน้ากระดานครับปล่อยแม่มดลงไปแล้วก็ทำการใช้ยาพิษลงไปที่ฐานแคนครับปล่อยคิงควีนบอเดนลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้ skill อินเทอร์โทนดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องใช้เนาะก็จะเจาะเข้าไปกันนะครับโดยถ้าเราเข้าไปกันนะครับก็จะปล่อยเครื่องยิงเรือล็อกลงไปนะครับลืมปล่อยนะถ้าเราจะเข้าไปไหมก็จะชิ่งไปนะครับด้านในอยากให้บ้านมันพังลงไปนะสิไม่รู้ว่าจะพังลงไปหรือเปล่านะ ก็จะเปิดกำแพงได้แล้วนะครับแก้วก็ทำการใช้ skill อินเทอร์โลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีบ้านได้ไหม บ้านน่าจะพังลงไปเนาะโอเคนะครับเครื่องยิงเดอะล็อกโจมตีบ้านพังลงไป ก็จะเจาะเข้าไปได้นะครับด้านซ้ายมือนะครับมีเป็นป้อมอินโฟห้าเส้นเนาะเราทำการโจมตีเข้าไปนะครับโดยปล่อยเจ๊ไปด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็ทำการใช้ skill มาลิโทดาเลย แต่ว่า king ของเราจะตายลงไปเนาะ queen เข้าไปโจมตีป้อม อี สี่ นะครับก็จะซัดได้ใช้ skill ชิงของเจ๊เลยนะครับก็จะซัดเข้าไป และป้อม Inferno ครับไม่พังลงไปงานอาจจะเข้าได้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะ king ของเราเคลื่อนที่ไปนะครับแต่ก็มีซูเปอร์ยักษ์อยู่ด้านบน queen ทำการใช้ skill หายตัวนะครับแล้วก็ตายลงไปนะครับน่าเสียดายมากๆเลยไม่เช่นนั้นนะครับเรามีลุ้นที่จะโจมตีได้เลยแล้วก็ด้านในนะครับมีเป็นป้อม Inferno ด้านบนหนึ่งป้อมด้านล่างหนึ่งป้อมนะครับซึ่งแม่มดของเรานะครับพยายามที่จะเข้าไปแต่ปูวเดนครับมา cover ไม่โจมตีเข้าไปที่ป้อม Inferno นะครับก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะโจมตีด้านในได้แต่ด้านในนะครับมีซูเปอร์ยักษ์โจมตีเข้าไปที่ป้อม Inferno ครับโอ้ ซูเปอร์ยักษ์ตายลงไปนะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับก็พยายามโจมตีให้ดีที่สุดแล้วนะครับแก้วแก้วพยายามที่จะวางแผนให้ให้รัดกุมมากที่สุดเลยนะครับแต่ก็เราได้มาสองดาว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองนะครับเราจะได้สามดาวแล้วนะครับเหลือป้อม Inferno สองป้อมพ่อมดหนึ่งป้อมธนูหนึ่งป้อมนะครับเก็บสามดาวไม่ได้เสียดายมากๆเลยนะฮะโหวันนี้นะครับอุตส่าห์วางแผนอย่างดีเลย เดี๋ยวไม้ที่สองนะครับแก้วจะหาบ้านครับที่แก้วคิดว่าจะเก็บสามดาวได้นะครับเพื่อที่จะเก็บดาวเพิ่มนะครับไม่เช่นนั้นแค่ของเรานะครับอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะพลิกกลับมานำชนะได้นะครับเดี๋ยวเราไปหาบ้านครับไปผลิตทหารก่อนเนาะไว้เรามาเจอกันต่อนะครับในไม้ที่สองไปลุยกันเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับคือแก้วก็ลังเลนะครับว่าแก้วควรจะตีบ้านลำดับที่สิบดีไหมหรือว่าจะตีบ้านลำดับที่ห้าดีเนาะแต่ว่าสูตรที่แก้วใช้นะครับถ้าจะตีบ้านห้าแก้วรับรองว่ายังไงก็ไม่มีทางได้สามดาวนะครับเต็มที่ก็ได้สองดาวนะครับก็เลยคิดว่าแก้วจะมาตีบ้านลำดับที่สิบเนาะเพื่อที่จะเก็บสามดาวนะครับโดยมันค่อนข้างที่จะมีหวังมากกว่าเนาะ แต่ครับถ้าแก้วแป๊กครับก็โอกาสที่เราจะตามมาทันนะครับก็ยากเลยก็ต้องอาศัยความร่วมมือของเพื่อนในแคนเนาะโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นซูเปอร์ยักษ์สิบสองตัวนะครับแล้วก็แม่มดสิบห้าตัวเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าน้ำยาแก้วได้เปลี่ยนนะครับใช้เป็นกระโดดหนึ่งขวดนะครับแล้วก็มีเป็นแผ่นดินไหวสี่ขวดนะครับมีน้ำยาล่องหนสองขวดนะครับเอาไว้ใช้กับป้อม Inferno นั่นเอง ก็ยังคงใช้ถังแคนครับเป็น เยตินะครับแล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกเหมือนเดิมเลยแก้วจากกดสอดแนมให้ชมกันเนาะ โดยบ้านที่ก็เจอนะครับเป็นบ้านเลเวลสิบสามที่โหดใช้ได้เลยนะครับก็การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าด้านล่างเลย แก้วจำการใช้ซุปเปอร์ยักษ์ลงไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็แม่มดลงไปซึ่งเราจะเจาะเข้าไปที่บ้านเลยนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปด้านบนเนาะเอากระโดดมาหนึ่งขวดนะครับไว้ใช้ตรงนี้เพื่อที่จะให้ทางเรานะครับเข้าไปโจมตีกับป้อมอิฟโรเพราะว่าป้อมอิฟโรสามป้อมนะครับเป็นเส้นเดียวหมดเลยก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปเดี๋ยวเรามาเล่นกัน กดโจมตีเลย ก็โจมตีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาวนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะครับโดยเราทำการใช้แผ่นไหวลงไปก่อนเนาะ สี่ขวดนะครับปล่อยลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเปิดกำแพงได้ไหมด้านบนไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราทำการใช้ซุปเปอร์ยักษ์ลงไป แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดือดล็อกลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไป ปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับปล่อยยาบ้าลงไป ก็จะเจาะกำแพงได้ไหมได้นะครับแล้วก็เข้าไปการใช้ skill อินเทอร์โนลงไปเลย แล้วก็จะโจมตีบ้านครับซึ่งบ้านจะพังลงไปในไม่ช้านั่นเองเราไม่มียาบ้าแล้วนะครับก็จะเข้าไปแบบดื้อๆเลยนะครับแช่แข็งไปหนึ่งที ถ้าแค่ออกมานะครับเป็น super minion เราใช้น้ำยาพิษลงไปเนาะแล้วก็จะเข้าไปกันนะครับโดยแม่มดอยู่ด้านซ้ายมือ ป้อมมีสี่นะครับอยู่ด้านบนแก้วขอปล่อยเจไปด้านขวามือแล้วกันก็จะโจมตีเข้าไปนะครับใช้ skill ชิ่งดีไหมคิดว่าทำการใช้ skill มาลิทูดาเลย ก็จะซัดเข้าไปนะครับใช้กระโดดที่มี ลงไปตรงนี้เลยนะครับหนึ่งขวดเลยอ้าวไม่โดนด้านขวานะครับแก้ว โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆแช่ไปหนึ่งที แล้วก็จะซัดเข้าไปนะครับซึ่งเราจะใช้ล่องหนลงไปที่ตรงนี้เลย โอเคครับก็จะโจมตีเข้าไปนะครับเจ๊ของเราทำการใช้ skill ชิ่งเลย แล้วก็จะใช้ล่องหนที่มีนะครับลงไปได้ไหมคิดว่าล่องหนไปที่เจ๊ละกัน ก็ล่องหนไปที่เจนะครับก็จะค่อนข้างที่จะมั่วซั่วหมดเลยนะครับบอกตามตรงว่าแก้วเล่นมั่วมากๆเลย ก็จะเข้าไปนะครับเจ๊ของเราก็จะตายลงไป แม่มดเข้าไปนะครับแล้วก็เจ๊เอ้ยเจ๊ไม่ตายลงไปเฮ้ยมีแววว่าจะได้สามดาวนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับที่ด้านในเจ๊ของเรานะครับไม่รอดแล้วคิงอยู่ด้านขวานะครับคิงเข้าไป ก็แม่มดยังเหลืออยู่นะครับที่จะเข้าไปได้ก็สามารถที่จะโจมตีบ้านหลังนี้ได้สามดาวนะครับคือถ้าเราเจอบ้านที่เป็นป้อมอิฟโรเส้นเดียวทั้งสามป้อมนะครับสามารถที่จะหยิบสูตรซูเปอร์ยักษ์แล้วก็แม่มดเอาไปใช้ได้เลยแต่ต้องวางแผนครับอาจจะวางแผนไม่ได้วางง่ายๆไม่ได้วางเรียบๆนะครับต้องวางแผนให้รัดกุมนะครับแบบว่าเราจะเข้ายังไงนะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านให้พังลงไปก่อนครับจะเป็นอะไรที่ดีเลยแก้วก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับคือตอนนี้นะครับแก้วรู้สึกเสียดายนะครับเสียดายบ้านที่แล้วนะครับที่แก้วตีก็จะเป็นบ้านลำดับที่เจ็ดใช่ไหม ก็ที่แก้วตีไปนะครับแล้วไม่ได้สามดาวนะครับไม่เช่นนั้นนะครับตอนนี้แคนของแก้วนะครับจะมีดาวอยู่ที่หกสิบสามดวงครับตามสี่ดวงถ้าเพื่อนของเรามาตีบ้านนี้ได้สามดาวนะครับก็จะได้มาอีกสองดวง ซึ่ง เราเหลืออยู่เก้าไม้นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่เหลืออยู่จะมาตีครบไหมยังไงก็ต้องลุ้นนะครับให้เพื่อนของเรามาโจมตีแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าแข่งของเราแพ้แก้วก็ไม่เสียใจนะครับถ้าเราโจมตีดีที่สุดแล้วนะครับก็เราทำได้ดีของเราแล้วเนาะเขาก็เก่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีมือมีตีนเนาะและทุกคนครับก็เล่นเป็นเหมือนกัน โอเคนะครับบ้านแก้วนะครับอยู่ลำดับที่เจ็ดแก้วก็พยายามหาแบบบ้านใหม่เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อที่จะเทสหนักๆเลยนะครับแต่ว่าทุกคนครับตีกันง่ายมากเลยอาจจะต้องรอเกม เอาทำการเพิ่มอาวุธเพิ่มเลเวลของอาวุธมาเนาะก็คงต้องรอต่อไปนะครับวันนี้แก้วได้พาผู้ชมนะครับมาโจมตีแล้วนะครับการใช้ซูเปอร์ยักษ์นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับถ้าผู้ชมจะเล่นก็สามารถที่จะหยิบไปใช้ได้ถ้าเจอบ้านที่เป็นป้อมอิฟโรเส้นเดียวทั้งสามป้อมเลยนะครับสามารถที่จะโจมตีได้นะครับแต่ถ้าเจอป้อมอิฟโรที่เป็นห้าเส้นครับอย่าใช้สูตรนี้เลยเพราะว่าแม่มดนะครับมันจะเสกโครงกระดูกออกมาแล้วโครงกระดูกเนี่ยแหละมันจะตายลงไปได้ง่ายเลยก็ลองหยิบไปใช้ไปเล่นดูนะครับถ้าเล่นตรงไหนไม่ได้ยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถามแก้วได้เลยว่าจะเข้ายังไงครับหรือว่าจะทักไปที่แฟนเพจแก้วกล้าก็ได้เหมือนกันแก้วจะแนะนำครับว่าจะเล่นยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับแล้ววันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ